ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์รุ่นใหม่ๆอย่างละเอียดวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความเป็นสแกนดิเนเวียนในสไตล์มินิมอลเข้ากับความเร้าใจขององค์การขับขี่ได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ Husqvarna Svartpilen 401 ปี 2026 สีดำที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวเจาะลึกและอัปเดตยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก Husqvarna Svartpilen 401 นั้นแตกต่างชัดเจนเสมาอามาในกลุ่มมอเตอร์ไซค์พรีเมียมเริ่มต้นที่มีคู่แข่งมากมาย แต่รุ่นนี้กลับเลือกเดินเส้นทางที่กล้าหาญและไม่เหมือนใคร สำหรับโฉมปี 2026 ที่มาพร้อมกับสีดำสุดดุดันไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่ยังแฝงด้วยคาแรคเตอร์ที่บ่งบอกความเป็นตัวตน พร้อมทั้งเทคโนโลยีและสมรรถนะที่พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่แค่รถที่ดูดี แต่ยังเป็นรถที่ขี่แล้วรู้สึกสนุกและจริงจัง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเมื่อพบกับ Svartpilen 401 ปี 2026 สีดำคือการออกแบบตัวรถยังคงคอนเซปต์เส้นสายที่เฉียบคม รูปร่างกระทัดรัดและถังน้ำมันที่สวยงามไล่ไปจนถึงท้ายสั้นในสไตล์สอแครมเบลอเมืองเมืองสีดำด้านช่วยขับความดุดันให้น่าหลงใหลยิ่งขึ้น ดูลึกลับทันสมัยและไม่จำเป็นต้องตกแต่งเกินความจำเป็น รายละเอียดเล็กๆ อย่างเฟรมเหล็กถักที่พ่นสีดำล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่จับคู่กับยางกึ่งทางฝุ่น รวมถึงไฟหน้าเลดทรงกลมที่จัดวางในโครงสร้างแบบมินิมอล ล้วนทำให้ตัวรถโดดเด่นไม่เหมือนใคร สีดำทำให้ภาพรวมของมันดูสุขุมและมั่นใจ เหมือนรถที่รู้จักตัวเองดีและไม่ต้องพยายามพูดอะไรให้มาก เมื่อขึ้นคร่อมคุณจะสัมผัสได้ถึงความกระทัดรัดของมัน ตัวรถเพรียวบางและควบคุมง่ายท่านั่งตรงๆทำให้ทั้งสบายและพร้อมสั่งการแฮนด์บาร์กว้างช่วยให้พลิ้วผ่านการจราจรเมืองได้คล่องตัว รวมถึงมั่นใจเมื่อเข้าโค้งบนถนนสายภูเขา ความสูงเบาะไม่สูงเกินไปแต่ยังให้ระยะยกตัวที่เหมาะสม ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสะดวกและความสนุกในการขับขี่ได้อย่างลงตัว หัวใจหลักของ Svartpilen 401 อยู่ที่เครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 373 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งได้รับการปรับจูนใหม่ในปี 2026 เครื่องยนต์บล็อกนี้แชร์พื้นฐานมาจาก KTM Duke 390 แต่ทาง Husqvarna ปรับคาแรคเตอร์ให้เข้ากับบุคลิกสอแครมเบลอ ผลลัพธ์คือกำลังราว 44 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่กระจายทั่วช่วงรอบ ทำให้การตอบสนองคันเร่งคมชัดและขับสนุกทุกย่านความเร็ว ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือออกถนนไฮเวย์ ในสภาพการขับขี่ในเมืองเครื่องยนต์ให้แรงดึงที่จัดจ้านตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้การแซงหรือสอดแทรกการจราจรเป็นเรื่องง่าย ส่วนเมื่อออกทางไกลเครื่องยนต์ยังคงลากรอบได้ต่อเนื่องและมั่นใจ การสั่นสะเทือนถูกลดลงการระบายความร้อนก็ดีขึ้นทำให้เครื่องยนต์ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากกว่าเดิมโดยไม่สูญเสียความดิบสนุกที่เป็นเอกลักษณ์ ชุดเกียร์ 6 สปีดจับคู่กับเครื่องยนต์ได้ลงตัว การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำ รุ่นปี 2026 ยังติดตั้ง Quick Shifter มาให้เป็นมาตรฐาน ช่วยให้ผู้ขี่สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์เพิ่มความต่อเนื่องและความมันในการขี่อย่างมาก ด้านการควบคุมถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ เฟรมเหล็กถักน้ำหนักเบาทำให้ตัวรถพลิ้วและตอบสนองเร็ว โช้คหน้าแบบหัวกลับและโช้คหลังโมโนช็อคจาก WP Apex ปรับจูนได้สมดุลระหว่างความสบายและความสปอร์ต เมื่อต้องขี่ในเมืองก็ซับแรงกระแทกได้ดี ส่วนเวลาเข้าโค้งบนถนนคดเคี้ยว โช้คให้ความมั่นใจและแม่นยำน้ำหนักเบารวมกับแฮนด์กว้างทำให้รู้สึกสนุกและคล่องตัวจนคุณอาจจะอยากยืดเส้นทางกลับบ้านให้นานขึ้น ระบบเบรกก็ไว้ใจได้ดิสเบรกหน้า 320 มิลลิเมตร และดิสหลัง 230 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์บิฟและระบบ ABS จาก Bosch รุ่นใหม่ที่ปีนี้เพิ่มระบบ Cornering ABS ช่วยให้เบรกได้มั่นใจแม้จะอยู่ในโค้ง เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้ทั้งมือใหม่และผู้ขี่มากประสบการณ์ เทคโนโลยีปี 2026 ถูกยกระดับอย่างชัดเจนหน้าจอ TFT ดิจิทัลคมชัดใช้งานง่ายแม้แดดจัดและสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้แผนที่ รับสายหรือควบคุมเพลงระบบคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire เพิ่มความแม่นยำในการจ่ายน้ำมัน และมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพถนนและอารมณ์ของผู้ขี่ ถือว่าเป็นออปชันที่หาได้ยากในรถคลาสนี้เมื่อไม่กี่ปีก่อน อีกหนึ่งจุดเด่นคือความอเนกประสงค์ แม้จะดูเหมาะกับการขี่ในเมืองแต่ Svartpilen 401 ก็พร้อมลุยทริปสั้นๆ ได้อย่างสบายยางกึ่งทางฝุ่นช่วยให้คุณสามารถออกไปบนทางลูกรังหรือเส้นทางชนบทได้โดยไม่กังวล แม้มันจะไม่ใช่สายลุยเต็มตัวแต่ก็ไม่จำกัดจินตนาการของคุณตัวรถน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์กระฉับกระเฉงทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสนุก ด้านความสบายรุ่นปี 2026 ปรับเบาะใหม่ให้นั่งได้นุ่มขึ้น เหมาะกับการขี่ระยะทางยาวๆท่านั่งตรงช่วยลดความเมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนที่จูนใหม่ทำให้การเดินทางทั้งวันไม่หนักเกินไปต่อร่างกาย นี่คือการปรับปรุงที่ทำให้รถรุ่นนี้ใช้งานได้จริงยิ่งขึ้น แม้สมรรถนะจะดุดันแต่เครื่องยนต์ก็ยังประหยัดน้ำมันพอตัวทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันไม่เป็นภาระ ควบคู่กับถังน้ำมันที่มีความจุเพียงพอทำให้คุณขี่ได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย สำหรับราคาในประเทศไทย Husqvarna Svartpilen 401 ปี 2026 สีดำอยู่ในตำแหน่งมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับเริ่มต้นที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็น KTM Duke 390 Kawasaki Z400 หรือ Royal Enfield Scram สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างคือดีไซน์อันโดดเด่น ความเท่แบบสแกนดิเนเวียน และเทคโนโลยีที่จัดเต็มถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นเข้าสู่คลาสบิ๊กไบค์และสำหรับคนที่มีรถใหญ่แล้วแต่อยากได้รถอีกคันที่มีสไตล์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อรวมทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่ตอบสนองเร้าใจการควบคุมที่มั่นใจเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายในชีวิตจริง Svartpilen 401 ปี 2026 สีดำจึงเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่มันคือ ประสบการณ์ ที่ทำให้คุณหันกลับไปมองมันทุกครั้งที่จอดทำให้คนรอบข้างสนใจและที่สำคัญมันทำให้คุณอยากขี่มากขึ้นเรื่อยๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่อยากได้อะไรที่เหมือนใครและอยากได้รถที่ตอบโจทย์ทั้งความสนุกและภาพลักษณ์ Husqvarna Svartpilen 401 คือคำตอบที่ชัดเจน ปิดท้ายรีวิวครั้งนี้ Husqvarna ได้นำสิ่งที่ทำให้ Svartpilen 401 รุ่นก่อนก่อนพิเศษอยู่แล้วมาขัดเกลาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในปี 2026 โดยเฉพาะรุ่นสีดำที่ดูลึกลับพรีเมียมและเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่อาจละสายตาได้ ขอขอบคุณที่ติดตาม WA Auto Review กับรีวิวเชิงลึกของ Husqvarna Svartpilen 401 ปี 2026 สีดำหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์จากเราอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขับขี่ปลอดภัยสนุกกับทุกการเดินทางแล้วเจอกันครับ